ครับนะก็ อันนี้นะครับผมก็จะ มี ส่วนผสมของนะการต้มน้ำกระท่อมนะครับวิธีส่วนตัวของผมนะครับ นะก็จะ นี่ครับ นี่คือน้ำชานะครับน้ำชา นะครับ น้ำผึ้งครับน้ำผึ้งแล้วก็นี่ครับ ที่ผมจะ มีส่วนผสมนะครับ นะครับ ก็จะลองดูนะครับเดี๋ยวจะต้ม ใบ ท่อมนะครับต้มน้ำกระท่อมเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับอาจจะต้ม ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ผมก็จะ ผสมนะครับ อย่างละครึ่งนะครับอย่างละครึ่งอย่างละครึ่งนะครับโอเคนะครับผมก็เอาน้ำเปล่า นะอาจจะใส่ เท่าไหร่ เป็นสัดเป็นส่วนก็แล้วกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวลองมาทำดูนะครับนี่นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะนำใบท่อมนะครับมาล้างก่อนนะครับนะ ล้างด้วยน้ำเปล่านะครับก็แช่ อาจจะ เอาน้ำเกลือแช่นิดหน่อยนะครับ เอาเกลือนะครับแช่นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับฆ่าเชื้อก็แล้วกันนะครับ ตามสูตรสไตล์ผมก็แล้วกันนะครับนี่ก็ ประมาณนี้นะครับโอเค นะ ล้างนะครับคือล้างน้ำเปล่าน้ำนี่แหละ ก็แช่น้ำเกลือโอเค คือนี่ผมต้องเท้าความไว้ก่อนนะครับคือผมจะทำสูตร ไงคือสูตรของผมดูนะครับสูตรส่วนตัวของผมดูนะครับว่าเราไม่ผสม สิ่งที่ผิดกฎหมายก็แล้วกันนะครับแต่ผมจะลองคือว่าเราจะดื่มไว้ดื่มรับประทานนะครับ ลองดูนะครับเป็นครั้งแรกของชีวิตเลยนะก็ลองดูนะครับก็จะเอานำมาดื่มรับประทาน แบบว่าเพื่อสุขภาพก็แล้วกันนะครับนะพูดตรงๆนะครับวันนี้โอเคนะครับประมาณนี้ผมจะรินน้ำออกนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมจะต้มใส่หม้อหุงข้าวนะครับปกติทั่วไปนะครับ นี่นะครับผมล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะมีใบ ที่มันแห้งๆแล้วนิดนึงนะครับก็แช่ไว้ ตู้เย็นนะครับไว้หลายคืนแล้วนะครับ หลายวันแล้วนะครับ 2-3 วันนี่แหละนะครับแล้วผมจะ นำน้ำนะครับประมาณ 1.5 ลิตรนะครับนี่นะครับก็ขวดประมาณนี้นะครับ 1.5 ลิตรนะครับนะ ก็จะนำมาใส่นี้ให้หมดเลยนะครับโอเคนะครับ 1.5 ลิตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขยี้ ใบนี้นะครับใบต้มเนี่ยนะครับนะเอาใส่ลงไปตรงนี้นะครับเอาน้ำไปใส่ลงไปก่อนนะครับทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับทั้ง 1.5 ลิตรนะครับ ประมาณนี้ โอเค 1.5 ลิตรนะครับ หมดนะครับ แล้วส่วนที่ อันเนี้ยนะครับที่เราจะผสมนะครับก็ เราจะใส่ หลังจากต้มเสร็จนะครับนะ ต้มน้ำกระท่อมเสร็จนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ขยี้ใส่นี่เลยนะครับ ขยี้นะครับก็ขยี้ผมก็ขยี้แบบนี้แหละนะครับขยี้แบบธรรมดาอย่างนี้แหละนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ อย่างนี้แหละเห็นไหม ประมาณนี้นะครับก็ขยี้ ใส่ลงไปนะครับจนหมดก็ยังไม่หมดนะครับทีเดียวนะครับก็ยังเหลืออีกประมาณ10กว่าใบเนี่ยนะครับ นะก็ขยี้แบบนี้แล้วกันนะ ประมาณนี้ นะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ ขยี้ อย่างนี้นิดหน่อยนะครับคือต้มนะครับขยี้ นิดหน่อยนะ ขยำขยี้ขยำไปเลยนะครับ เพราะเราจะกลั่นเอาแต่น้ำนะครับ ถ้าไม่พอก็ประมาณ เติมอีก ประมาณอีก ประมาณ3ลิตรก็ได้อะหรือว่า อันนี้มัน 1.5 ลิตรใช่ไหมครับ ก็เอาประมาณอีกลิตรนึงก็ได้นะครับนะโอเคถ้าไม่พอนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอีกลิตรนึงนะครับ ครับนะก็อาจจะใส่ประมาณครึ่งลิตรก็แล้วกันนะครับไม่ใช่ลิตรครึ่งนะครับ ครึ่งลิตรก็แล้วกันนะครับเพราะว่าขวดเนี้ยมัน 1.5 ลิตรนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ นะก็ใส่เผื่อนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับโอเค เราต้มเพื่อเอาน้ำนะครับก็ดู เนี่ยก็ประมาณอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย ลิตรหม้อหุงข้าวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับแล้วทีนี้เราก็นำไปใส่ หม้อหุงข้าวอย่างนี้เลยนะครับใส่อย่างนี้เลย นี่นะครับโอเคนะครับก็เสียบปลั๊กนะครับ ก็เสียบปลั๊กก็ อันนี้เลยนะครับ นี่ ไฟมานะครับ ก็กดเลยปึ๊บปิดฝาปั๊บ รอสักครู่ประมาณกี่นาทีก็กะระยะเอาเองนะประมาณ15นาทีหรือ20นาทีนะครับโอเคครับเดี๋ยวมารับชมกันครับนี่ก็ได้ พอประมาณแล้วนะครับร้อนนะครับ กลิ่นก็หอมนะครับอันนี้คือต้ม นะน้ำกระท่อมเสร็จแล้วนะครับก็ออกเป็นสี นี่ครับว้าวนะครับ สีสันสดใสเร็วนะครับนะก็ตอนนี้ก็อาจจะรอนะครับรอให้อุ่น อุ่นๆนะครับตอนนี้ยังร้อนอยู่โอเคครับรอสักแป๊บหนึ่งครับรอให้อุ่นก่อนแล้วก็ค่อยเอาใส่ กรองใส่ภาชนะนะครับแล้วก็เอาใส่ขวดนะครับแล้วก็เดี๋ยวกรองเอาใส่ภาชนะ สักพักแล้วก็ผมจะผสมอย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เพื่อนๆพี่น้องได้เห็นนะครับคือเป็นความคิดส่วนตัวนะครับที่ คือเป็น สิ่งเหล่านั้นก็เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพทั้งนั้นแหละนะครับเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรทั้งนั้นแหละนะครับโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวรอให้ เขาได้เย็นลงสักพักก่อนนะครับโอเคครับโอเคครับอันนี้เขาก็ อุ่นๆพอนะครับอุ่นๆร้อนๆพอนะผมจะใช้แก้วตักนะครับ ลองชิมดูแบบสดๆนะครับนี่ต้มแบบสดๆนะครับ ก็ออกสีเหลืองๆนะครับนี่โอเคนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ รสชาติก็หอมนะครับเนี่ยโอเค หอมนะ วันนี้โอเคนะครับ
โอ้โหดู
โอเคครับกระท่อมนะครับก็ลองชิมดูเลยนะครับก็อร่อยไหมครับ แบบนี้ต้มแบบ เพียวๆเนาะอุ่นๆนะครับอุ่นๆก็อร่อยนะถ้ากินก็รับประทานดื่มตอนช่วง หน้าฤดูร้อนฤดูหนาวนะครับผมว่า โอเคเลยนะครับ อันนี้รสชาติแบบเพียวๆนะครับไม่ได้ผสมอะไรสักอย่างนะครับ โอเคก็ มันก็เหมือนกับชาแหละเนาะ โอเคครับ เดี๋ยว ไว้ผมจะผสม ที่ว่าอีกทีหนึ่งนะครับที่เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับที่ผมช่วยดูโอเคนะครับผม
ครับนะ จากนั้นนะครับก็เมื่อ <coughs> อุ่นพอแล้วนะครับก็พอละทิ้งไว้สักให้มันพออุ่นๆนะครับไม่ถึงกับร้อนมากนะครับก็ มารินนะครับรินใส่ตะแคงนี้เลยนะครับผมก็ขออนุญาตทำแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะให้ใบเขาเนี่ยไม่ตก นะครับเป็นตะกอนนะครับนี่ครับก็ได้แต่น้ำนะครับ ส่วนใบเนี่ยก็กินได้นะครับ แต่เราจะเอาใส่ขวดไว้นะครับ นะ เห็นไหมครับ ว้าวดูสิ อย่างนี้เลยนะครับ นะ โอเคก็รินแต่ว้าวว้าวโอเคแค่นี้ครับเดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ขวดนะครับเดี๋ยวผมจะผสม สมุนไพร ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ใส่ขวดเก็บไว้ดื่มตอนเย็นๆไว้ดื่มช่องฟิตแช่ในช่องตู้เย็นไว้ดื่มเย็นๆนะครับนี่ครับโอ้โห โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็สามารถเอานี้ออกได้นะครับนี่ครับเราจะริน เราจะเอาเฉพาะน้ำ ที่อย่างนี้นะครับ ก็เป็นสีเหลือง สีเหลืองทองนะครับนะว้าวสีเหลืองทองอลามเดี๋ยวผมจะใส่เจ้าตัวนี้ด้วยอะไรนะไอ้คือเขาเรียกว่า อะไรน้ำผึ้งอะนะครับนะน้ำผึ้งเนี่ย ขายตาม ทั่วไปแหละนะครับนะน้ำผึ้งแท้ไม่แท้ก็ไม่ทราบนะครับ ก็เพิ่มเพื่อสุขภาพนะครับนะโอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึง นี่นะครับส่วนผสมนะผมก็ผสมอย่างละเล็กน้อยนะครับก็ เราจะใส่ไว้นี่นะแล้วก็เอาผสมกับ น้ำกระท่อมได้เลยนะครับ ก็ อันนี้เป็นน้ำผึ้งนะนิดหน่อยนะครับโอเคประมาณนี้ นะครับ น้ำผึ้ง อันนี้เป็นน้ำตาลสดนะครับนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้ว ชานะครับนี่เป็นชานะชาทั่วไปแหละนะไปซื้อในห้างผสมไปเลยก็อาจจะหมดเลยก็ได้นะครับนะเหลือนิดเดียวนะครับนะชานะครับ โอเคต่อมานี่ครับเครื่องดื่มสมุนไพร ว่ากันไปนะครับก็ใส่นิดหน่อยนะครับผสมไปเลยนะครับนี่พอประมาณ กะระยะเอานะ กะระยะจากความรู้สึกเอานะครับนะก็วางไปนี่นะครับ นี่ คือตัวนี้นะครับเปิดสดๆเลยนะครับนะ ใส่นะครับปึ๊บ พอประมาณนะครับจากความรู้สึกนะครับ แล้วก็ อะไรอีกเครื่องดื่ม นี่ นะครับ นะ เปิดใส่ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงตัวนี้นะครับลองชิมดู มันเป็นรุ่นใหม่นะครับนะที่ผมยังไม่เคยเห็นนะก็ซื้อจากร้านสะดวกซื้อนะ แล้วมีอะไรอีก นี่ใส่แล้ว ยังเหลือน้ำตาลสดอีก ขวดหนึ่งนะน้ำตาลสดนี่คนละยี่ห้อนะครับอันนี้ จะเป็นยี่ห้ออันนี้นะครับก็คล้ายคลึงแหละเป็นมะพร้าวโคโคนัสนะครับโคโคนัสอันนี้เป็นตัวนี้ครับนะโอเคเพิ่มความหอมนะครับ ก็ใส่ไปนะครับปึ๊บ โอเค หลังจากเราใส่ สูตรของเราแล้วเนี่ยตามที่ต้องการเนาะ ตามที่เรา ชอบใจก็ว่ากันก็ว่างั้นได้นะครับเสร็จแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึง เสร็จแล้วเนี่ยก็นะครับคนนิดหน่อยนะครับ คนนิดหน่อย น้ำตาลก็อาจจะไม่ใช่สิมันดูหน่อยๆก็คืออาจจะเป็น อะไรนะ น้ำผึ้งนะครับนะน้ำผึ้งอาจจะไม่ละลายนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาใส่ ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับน้ำผึ้ง นี่นะครับใส่ตรงนี้นะครับอันนี้คือชานะครับไม่ใช่ เป็นกระท่อมนะครับน้ำกระท่อมที่ต้มเมื่อกี้นะครับก็ พออุ่นๆนั่นแหละ นะครับพออุ่นๆจริงๆเดี๋ยวเราก็จะกรองนะครับใส่ขวดเลยนะครับแล้วก็ไว้ดื่มนะครับเดี๋ยวเราจะชิมนะครับโอเคตอนนี้เราก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับก็ โอ้ว้าวกลายเป็นแบบนี้นะครับ นะ โอ้โห <laughs> สี นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่ โอ้โห ดูหอมนะครับแต่ไม่รู้ว่า รสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูแป๊บนึงแล้วก็ไม่รู้ว่าดื่มในปริมาณหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงนะครับนะก็คงไม่แน่แต่ผมมั่นใจว่าเป็น พืชสมุนไพรนั่นแหละเนาะก็จะชิมดูนะครับก็ผมก็จะลอง ใส่ อันนี้ดูนะครับ ลองชิมดูเลยนะครับ นะ เดี๋ยวก็ขออนุญาต นี่นะครับ นี่ตัก นะครับลองดูนะครับดูสิว่าจะเป็นไงนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยก็รินใส่ถ้วยเก็บไว้รินใส่ขวด เก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้ดื่มเลยนะครับ ลองดื่มดูนะครับที่ผสม รสชาติก็ยังเฝื่อนๆอยู่เนอะ ก็ยังว่านะครับ <laughs> ลองดู มันไม่ค่อยจะอร่อยหรอก แต่ถ้าใส่น้ำตาลสดอีกหน่อยนึงปริมาณนึงก็คงจะดีนะครับ ผมไม่ชอบขมขมแบบขมคอขมเคือนๆคืนๆนะ โอเคต้องใส่ อะไรนะ น้ำตาลสดนะครับนะโอเค นะใส่น้ำตาลสดนิดนึงนะ มานี่นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดู มานะครับลองดูนะ โอเคอยู่นะมันก็รู้สึกเบาๆนิดนึง โอเคครับก็ใช้ได้นะครับก็แช่ตู้เย็นไว้ให้มันเย็นนะครับ